มาถึงพรรคการเมืองฝ่ายค้าน
ค่ะ
จะมีบทพิสูจน์สำคัญ การเลือกตั้งนายกอบจราชบุรี สนามนี้คือสนามที่พรรคประชาชนหรือก้าวไกลเดิมส่งลงอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
ก่อนหน้าอาจจะมีสสบางคนไปสนับสนุน
แต่ไม่เต็มตัว
ก็มีการบอกยังไม่เคยส่งเต็มตัว
ค่ะ
ครั้งนี้เนี่ยเต็มตัวท่านผู้ชม และเป็นการเลือกตั้งใหญ่ที่ตัดสินกันที่คูหาครั้งแรกหลังจากศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคก้าวไกล
ค่ะ
เขาก็ต้องการพิสูจน์เดิมพันสูง เมื่อวานนี้ตั้งแต่เช้า ผมตามข่าวดูเหมือนยกกันไปทั้งพรรคเลยสสพรรคประชาชนเนี่ยเดินทางไปกระจัดกระจายกันออกหาเสียงในพื้นที่ราชบุรีท่านผู้ชมฮะ รวมถึงสี่หัวหน้าพรรคธนาธรจึงเรื่องกิจรุ่งเรืองกิจหัวหน้าอนาคตใหม่ที่ถูกยุบไปแล้ว
คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
พิธาลิ้มเจริญรัตน์
พรรคก้าวไกล
คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล
ค่ะ
ถูกยุบไปแล้ว รวมถึง คุณ
ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชน
นี่ยังไม่นับอย่างคุณสิริกัญญาตันสกุล
ว่าเพราะอะไร
ก็เรียกว่าลงกันแทบจะทั้งพรรคหมายถึงทุ่มสรรพกำลังเต็มที่
สองวันต่อจากนี้วันอาทิตย์เขาจะต้องมา
ค่ะ
อย่างที่บอกไป
กับกลุ่มคนอีกหนึ่งกลุ่ม
วันเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้
คนที่
วันนี้หาเสียงได้ถึงหกโมงเย็น
ผมรู้ว่าพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่
ผลออกมาเนี่ยมันจะเป็นตัวชี้สำคัญข้อหนึ่งทางจิตวิทยา
ตลาด เลือกอนาคตใหม่ก้าวไกลและพรรคประชาชนแล้ว
ท่านผู้ชมฮะ ขณะที่วันนี้ ได้ข่าวว่ากระจายตัวกันเต็มที่ไปตามตอกซอกซอยต่างๆเมื่อวานนี้การปราศัยเวทีหาเสียงสุดท้าย
เรายังมีภารกิจ ร่วมกันในช่วงสองวัน ภารกิจที่จะเชิญชวน เกี่ยวครับ
ตลาดสราญยามเย็นริมน้ำบ้านโป่งราชบุรี
หนังสือชี้มูลฉบับนี้
คุณณัฐพงษ์
ทีมงานบอกว่าเพิ่งพิมพ์แจกวันนี้ประมาณสี่
หัวหน้าพรรค ประชาชน
ในงานนี้มีใครได้รับ
ขึ้นปราศัยบางช่วงบางตอนบอกเลย
เลยเยี่ยมเลย
คณะก้าวหน้าไม่เคยชนะเลือกตั้งสนามอบจ
ถ้าผมอยากจะได้
เวทีนี้จะเป็นเวทีแรกที่จะเข้าไปสู่อำนาจไปเปลี่ยนแปลง
ห้าหมื่น ว่าต้อง
ประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน
ช่วยกันหา
ขอประเดิมเก้าอี้ท้องถิ่น แล้วก็แวะไปถึง
เดินมาพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะ
สนามนี้ไม่มีศาลรัฐธรรมนูญมาเอานายกอบจออกจากตำแหน่ง
คนละหนึ่งฉบับเดินไปเคาะประตูบ้านข้างบ้าน
ผู้สมัครสองเบอร์
อย่างน้อยๆ
ไม่มีใครฉีก เอ็ม โอ ยู ให้ตั้งรัฐบาลไม่ได้ด้วยนะ
ในนี้นโยบาย ต่อไปประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินใช่ไม่ใช่ ราชบุรีเป็นสนามแรกที่พรรคประชาชนส่งผู้สมัครเราต้องการให้ที่นี่เป็นหมุดหมายแรกในการสร้างการเปลี่ยนแปลงสู่อนาคต สนามนี้เรามีแค่สองเบอร์เบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง เบอร์หนึ่งการเมืองแห่งอนาคต เบอร์สองการเมืองแบบเดิมๆที่เราเจอกันมา สนามนี้ไม่มีศาลรัฐธรรมนูญมาเอานายกอบจออกจากตำแหน่ง สนามนี้มีแค่สองเบอร์ไม่มีใครมาฉีก เอ็ม โอ ยู ให้เราจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ สนามนี้นายกบุญชัยรัตน์ไม่มีประวัติด่างพร้อยไม่มีใบเหลืองแน่นอน หมดข้อกังวลแล้ว กาเบอร์ไหนได้เบอร์นั้น ถ้าท่านอยากจะช่วยกันเปลี่ยนความสัมพันธ์ ระหว่างประชาชนกับนักการเมือง ให้ประชาชนใหญ่กว่านักการเมืองให้ประชาชนมีอำนาจตัดสินใจจริงๆหนึ่งกันยากาเบอร์ ต้องเกี่ยวแขนกันออกไปบอกต่อกันเยอะๆให้คนราชบุรีกลับมากาเบอร์หนึ่ง
ขณะที่อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลคนสุดท้ายชัยธวัฒน์ตุลาธน
บอกอะไรไม่เคยเห็นก็ได้เห็น สลับขั้วไปมามั่วซั่ว และยังมีนักโทษเทวดาไม่เคยเห็นก็ได้เห็น เป็นยังไงต้องไปถามท่านเสรีพิสุทธิ์พระเคยขึ้นชั้นสิบสี่
แล้วก็บอกเลย
เวลานี้จะสลิ่มเสื้อเหลืองเสื้อแดงน้ำตาตกซิกซิก จัดตั้งรัฐบาลทีนึงเคาะชามดังกว่าให้ข้าวหมา สุดท้ายก็แค่แย่งชามข้าวนั่นแหละ ไม่ต้องดัดจริต
หลายคนก็เอาไปแซว เอาไปพูดติดตลกว่าอะไรที่ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็น มันก็ได้เห็นถูกไหมครับ สลับขั้วกันไปมามั่วซั่วกันหมดไม่คิดว่าจะได้เห็นก็ได้เห็นใช่ไหม นักโทษเทวดาไม่เคยเห็นก็ได้เห็นใช่ไหม เป็นยังไงเดี๋ยวไปถามท่านเสรีพิสุทธิ์ ท่านเสรีพิสุทธิ์เคยขึ้นไปชั้นสิบสี่นะครับ หลายคนน้ำตาตกในซิกซิก นะไม่ว่าจะเคยเป็นเสื้อเหลืองเป็นสลิ่มเป็นเสื้อแดงเจ็บใจกันหมด จัดตั้งรัฐบาลกันทีหนึ่ง นะ เคาะเคาะชามดังกว่าให้ข้าวหมาที่บ้านอีก ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาอ้างประชาชนอ้างไปบ้างมาสุดท้ายนะครับมันแค่แย่งชามข้าวกันแค่นั้นแหละ ไม่ต้องดัดจริต และมันก็ไปรวมกันหมด รวมกับหัวกันหมด เพื่อเหตุผลที่แท้จริง ผมบอกให้เขาก็อายนะ ไม่ใช่ไม่อายเพราะการเมืองที่พี่น้องช่วยกันสร้างความเปลี่ยนแปลงมันทำให้เขารู้สึกว่าการเมืองแบบเก่ากลุ่มผลประโยชน์แบบกลุ่มผลประโยชน์แบบเก่าที่เขาเคยเกาะกลุ่มกำหนดกันแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ผัดกันขึ้นมามีอำนาจผัดกันแสวงหาผลประโยชน์มันกำลังถูกคุกคามมันกำลังถูกท้าทายจากการเมืองแบบใหม่ของพี่น้องประชาชน มันเป็นแบบนี้ไม่ใช่เขาไม่อายเขาอาย แต่มันจำเป็นต้องทำ สุดท้าย พรรคก้าวไกลเราก็ถูกยัดข้อหาร้ายแรงทำลายยุบพรรคพี่น้อง ด้วยข้อหาร้ายแรงว่าพวกผมพวกเรา ล้มล้างการปกครองครับพี่น้อง แต่ผมสาบานได้ว่าเราไม่เคยมีความคิดแบบนั้น เลิกเอาสถาบัน เลิกเอาสิ่งที่ควรจะเป็นที่เคารพศูนย์รวมจิตใจอยู่เหนือการเมืองมาใช้ปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองที่มันน่ารังเกียจ เลิก เอาของสูงมาปกป้องของต่ำ เลิกเอาของสูงมาปกป้องการเมืองที่ผัดกันหาผลประโยชน์โดยที่ไม่เห็นหัวเรา
นี่ฮะท่านผู้ชม ก็บอกในทำนองว่านี่เป็นการเมืองที่สู้กันระหว่างการเมืองแบบเก่ากลุ่มผู้ยแบบเก่า ที่แบ่งกันกินแบ่งกันใช้ ถูกท้าทายด้วยการเมืองแบบใหม่ของพรรคประชาชน แล้วก็มีกรณีสุดท้ายก้าวไกลโดนยัดข้อหาร้ายแรงล้มล้างการปกครอง จริงๆเนี่ยเมื่อวานนี้ก่อนที่จะมีช่วงเวทีปราศัยเนี่ย ประมาณสักห้าโมงยี่สิบนาทีนะ
มันมีรถคันหนึ่งค่ะ เป็นรถกระบะขยายเสียงเข้ามาในพื้นที่ที่พรรคประชาชนเขาจัดงานนะคะ แล้วติดธงชาติไทยมาเลยนะคะ พร้อมกับขึ้นป้ายไวนิลว่า อย่าปล่อยให้ขบวนการเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันหลักของชาติมีที่ยืนในสังคม
อืม
ใครรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มาตรงนี้รวมพลคนบ้านโป่งปกป้องสถาบัน และสนับสนุนม หนึ่งหนึ่งสอง
นี่ฮะท่านผู้ชม
มีคนมาปราศัยด้วยนะคะ อย่างน้อยสองท่านนะคะ
อ่านี่เป็นบรรยากาศของการหาเสียงเลือกตั้งมุมหนึ่งนะ อันนี้ก็มี อ่ะย้อนกลับมาบนเวที อดีตหัวหน้าอาพรรคอนาคตใหม่ประธานคณะก้าวไกลธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ในฐานะผู้ช่วยหาเสียง พูดถึงตัวเองเนี่ยเป็นคนอ่อนไหวต่อความเจ็บปวดของประชาชน แล้วก็ไล่เรียงมาว่า เราจะพัฒนาประเทศไปสู่ความก้าวหน้าแต่เขาก็บอกว่าเราสุดโต่ง แต่ยืนยันว่าสิ่งที่เสนอไม่ใช่สุดโต่งแต่เรียกว่าความก้าวหน้า พูดถึงกรณีราชบุรี ถ้าเลือกอนาคตราชบุรีจะดีกว่านี้ได้ขึ้นอยู่กับวันพรุ่งนี้หนึ่งกันยา ประกาศว่าถ้าเลือกชัยรัตน์ผู้สมัครของพรรคประชาชนจะได้ธนาธรและคนพรรคประชาชนทั้งพรรคมาพัฒนาราชบุรี
ทุกท่านครับผมเป็นคนอ่อนไหว ผมเป็นคนอ่อนไหวกับความเจ็บปวดกับความทุกข์ยากของประชาชนเราบอกว่าเราจะพาประเทศไทยไปสู่ความก้าวหน้าเขาบอกว่าเราสุดโต่งสิ่งที่พวกเรานำเสนอให้กับสังคม ไม่ใช่ความสุดโต่งแต่มันเรียกว่าความเจริญก้าวหน้าครับ เราดีกว่านี้ได้เราสร้างประเทศไทยที่น่าอยู่เราสร้างราชบุรีที่น่าอยู่ให้กับคนรุ่นต่อไปได้ท่านเห็นด้วยกับผมไหมครับว่าเราเลือกเกิดไม่ได้ ท่านเป็นคนราชบุรีท่านเลือกเกิดกรุงเทพไม่ได้แต่เราเห็นด้วยกันหรือเปล่าครับว่าในสังคมนี้ไม่ว่าจะเกิดที่ไหนควรจะเข้าถึงบริการสาธารณะที่ดีเหมือนกันทั้งประเทศ อนาคตอยู่ในมือพวกท่านครับ โทรตามคุณพ่อคุณแม่กลับบ้านโทรตามลูกกลับบ้านโทรตามเพื่อนกลับบ้านโทรตามพี่น้องกลับบ้านหนึ่งกันยากลับมาเปลี่ยนแปลงราชบุรีด้วยกัน และถ้า คุณชัยรัตน์ชนะการเลือกตั้งไม่ได้ได้แค่ชัยรัตน์ได้ธนาธรมาช่วยให้คำแนะนำด้วย ได้บุคลากรของพรรคประชาชนทั้งพรรคมาช่วยพัฒนาราชบุรี
ยกทั้งพรรคประชาชนยกทั้งอดีตก้าวไกลยกทั้งอดีตอนาคตใหม่มาเลยนี่แปลว่าเดิมพันสำคัญ และเมื่อวานนี้บนเวทีก็ได้เห็นรูปแบบช่วงเปลี่ยนผู้ว่าปราศัยจากธนาธรเป็นพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล มีเหมือนไดไอซ์ไหมอ่ะใช่ไหม ดูแป๊บๆอยู่เนี่ย
มือต้อนรับ พิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม นี่แปลว่านี่มาทั้งรูปแบบแสงสีเสียง นอกจากเนื้อหา คุณพิธาเนี่ยขึ้นปราศัยบนเวทีระบุเลย ราชบุรีแค่ปากซอย พิธาบินลัดฟ้า หมื่นสามพัน กิโลจากอเมริกาบอสตันมาราชบุรี เพื่อจะสื่อความหมายว่าคนราชบุรีที่ไปอยู่ในที่ต่างๆให้กับราชบุรี มาเลือกตั้งในอบจวันพรุ่งนี้แล้วก็ย้ำว่ายังไง
หนึ่งกันยาช้างล้มส้มชนะ แล้วก็บอกว่าคุณชัยรัตน์ผู้สมัครเนี่ยไม่เคยอยู่บนหอคอยงาช้างพร้อมทำงานและถ้าชนะจริงองคาพยพของพรรคจะไม่ทิ้งประชาชน
ผมพิธาผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ขอประกาศว่า ราชบุรีแตกแล้วครับพี่น้อง มาการมืดฟ้ามัวดินขนาดนี้ผมบอกได้เลยหนึ่งกันยานี้ ช้างล้มส้มชนะแน่นอน ราชบุรีก็แค่ปากซอย หนึ่งหมื่นสามพันกิโลจากอเมริกากลับมาราชบุรีเข้ามาแล้วเนี่ย มีอยู่ประโยคเดียวที่อยากบอกพี่น้อง ว่าพรรคประชาชนคุณชัยรัตน์คือคำตอบสุดท้ายอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ เขาคือคนตัวเล็กคนตัวน้อยที่ไม่ต่างจากพวกท่านไม่ต่างจากป้าตัวนี้ไม่อยากจากพี่คนนู้นและไม่ต่างจากลุงคนนั้นเขาคือคนตัวเล็กคนหนึ่งที่ต้องต่อสู้ตั้งแต่เด็กจนโตไม่ได้อยู่บนหอคอยงาช้างคืนนี้ขอมาเจ็ตแลกที่ราชบุรีได้ไม่ได้เนี่ย ขอนอนค้างที่นี่หนึ่งคืนเอาแรงวันที่สองกันยายนเรามาฉลองด้วยกันวันที่ช้างล้มแล้วส้มชนะ แล้วเมื่อถึงเวลานั้น องคาพยพของพรรคประชาชนจะไม่ปล่อยคุณชัยรัตน์อยู่ลำพังจะพี่น้องประชาชนอยู่ลำพังจะลงมาอยู่เคียงข้างกับพ่อแม่พี่น้องอย่างแน่นอนเปลี่ยนราชบุรีไปด้วยกันเปลี่ยนประเทศไทยไปด้วยกันและเปลี่ยนโลกใบนี้ไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ
นี่ฮะโค้งสุดท้ายแต่เป็นเวทีปราศัยในวันนี้ไม่เกินหกโมงเย็นอย่างที่เห็น
พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย
ขณะที่อีกซีกข้างหนึ่งเมื่อวานนี้ ท่านผู้ชม คู่ต่อสู้เนี่ยเป็นการต่อสู้กันระหว่างเบอร์หนึ่งของพรรคประชาชนชัยรัตน์ศักดิ์อิสรพงษ์หรือบุญ
และเบอร์สองนะคะกำนันตุ้ยวิวัฒน์นิติกาญจนา
อันนี้ถูกขนานนามว่าเป็นบ้านใหญ่เพราะเคยเป็นอดีตนายกอบจราชบุรีสมัยที่ผ่านมาแล้วลาออกแล้วมาลงเลือกตั้งอย่างที่ว่า
ค่ะ
คุณวิวัฒน์เนี่ยนิติกาญจนาหรือกำนันตุ้ยเบอร์สอง คือ ไม่มีพรรคมาประกาศ
ค่ะ
แต่ถ้าดูลึกๆเป็นสามีของสสพรรคพลังประชารัฐ
คุณบุญยิ่งนิติกาญจนา
คนบุญยิ่งพรรคพลังประชารัฐบังเอิญพลังประชารัฐเป็นฝ่ายค้านด้วยกันซะแล้ว
ค่ะ
ไม่งั้นเป็นรัฐบาลนะ
ใช่
บังเอิญเป็นฝ่ายค้านด้วยกัน อันนี้เป็นภาพกำนันตุ้ยก็ลงพื้นที่หาเสียงเหมือนกันตามตลาดนัดตั้งแต่เช้า รวมถึงรถขยายเสียงไปตามจุดต่างๆเจ้าตัวเมื่อวานนี้ก็ยืนยัน นี่มันการเมืองท้องถิ่น ต้องใช้คนท้องถิ่นในการแก้ปัญหาพรรคการเมืองมาประกาศจะเปลี่ยนราชบุรีเชื่อว่าประชาชนเข้าใจว่ามันคือเรื่องท้องถิ่น
ผมมั่นใจครับว่าพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดราชบุรีของเราเนี่ยเข้าใจดีนะครับว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลอบตนะครับนี่คือเรื่องของท้องถิ่น นะครับแต่วันนี้เรากำลังเรากำลังมีเห็นมีพรรคการเมืองนะครับเข้ามาประกาศว่าจะมาเปลี่ยนแปลงจังหวัดจังหวัดราชบุรีบ้างนะครับจะมาเพื่อที่จะ เอาพรรคการเมืองมาเพื่อหาเสียงต่างๆนะผมว่าพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดราชบุรีของเราเนี่ยเข้าใจนะว่าเขาอยู่กับท้องถิ่นเขาต้องใช้คนท้องถิ่นนะใช้คนพื้นที่นะที่ที่เข้าใจถึงปัญหาจริงๆเนี่ยในในการมาบริหารจัดการจังหวัดของเราเองนะครับในเรื่องของนโยบายอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นมันเป็นนโยบายของพรรคการเมืองครับ นะพรรคการเมืองซึ่งทุกพรรคการเมืองเนี่ยผมว่ามีนโยบายดีๆทั้งนั้น นะครับแต่ว่าท้องถิ่นนะครับแต่ละท้องถิ่นเนี่ยก็มีความต้องการที่แตกต่างกันผมก็ได้รับหลายฟังจากหลายท่านมานะครับที่คนใกล้ชิดกับ ในท้องถิ่นนะครับว่าเอ๊ะแล้วต่อไปอบจเนี่ยเราจะเราจะหาที่พัก หาพรรคการเมืองหรือจะหานายกอบจ
อ่ะนี่เป็นการต่อสู้ซึ่งพรุ่งนี้รู้ท่านผู้ชม และเป็น